ถ้าคุณไม่เคยเห็นของจริง คุณจะรู้ได้ไงว่า อะไรคือของปลอมหรือของจริง วิธีที่ง่ายที่สุดคือ เชื่อคนสำเร็จครับ ถ้าคุณไม่เคยเห็นของจริง คุณจะรู้ได้ไงว่า อะไรคือของปลอมหรือของจริง ถูกไหมครับ ถ้าคุณไม่เคยรู้จักแบงค์จริง คุณจะไม่รู้ว่าแบงค์ปลอมมันคืออะไร เหมือนกันครับ เวลาคุณทำธุรกิจหรือคุณอยากจะได้มีรายได้ครับ คุณไม่รู้ว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ คุณก็จะไปถามเพื่อนๆ แล้วเพื่อนเราที่มันแนะนำแล้วเขาแนะนำมันจะถูกไหม เราก็จะไม่รู้ครับ หลายคนเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ชอบไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ แต่อย่าลืมคุณพ่อคุณแม่ของคุณเป็นคนที่สำเร็จอยู่หรือเปล่า เขาเป็นคนที่รักเราอยู่นะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนสำเร็จครับ ภาษาอังกฤษมีพูดว่า choose your peers love your family หมายถึงอะไรครับ ให้เลือกคนสำเร็จ แต่ให้รักครอบครัว เพราะฉะนั้นครับ เหมือนกันเวลาสมัยก่อน ผมเคยเรียนไม่เก่งแล้วผมก็นะถูกไล่ออกแล้วไปอยู่โรงเรียนอันธพาลครับ ผมก็เชื่อเพื่อนอันธพาลครับ มีวันหนึ่งผมไปหยิบหนังสือ อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ เพื่อนที่อยู่ในอันธพาลตอบผมว่าไงครับ อย่าไปเรียนเลย ถ้าหนังสือความสำเร็จถ้าคุณอ่านแล้วคุณสำเร็จ ป่านนี้คนทั้งโลกก็สำเร็จหมดแล้ว ทำให้ผมตั้งใจอ่านไหมครับ ผมไม่อ่านครับ เพราะอะไรครับ เพราะคำแนะนำของเขาก็คือของปลอม และเราไม่เคยสำเร็จเป็นไงครับ เราก็ไม่รู้ว่าของจริงมันคืออะไร และเราก็ไม่รู้ว่าของปลอมมันคืออะไร วิธีที่ง่ายที่สุดคือ เชื่อคนสำเร็จครับ คนสำเร็จก็มีอยู่สองอย่างด้วยนะฮะ อย่างที่หนึ่งคือ คนสำเร็จที่ไม่รู้กับคนสำเร็จที่รู้ดูง่ายๆ คนสำเร็จที่ไม่รู้คือคนที่เกิดมาแล้วรวยเลย เขาจะไม่รู้วิธีการสร้างเงินด้วยตัวเขาเอง เพราะเขามีเงินจากคุณพ่อคุณแม่ของเขา แต่คนสำเร็จอีกประเภทหนึ่งคือ คนสำเร็จที่รู้ครับ เพราะเขาสร้างเงินด้วยตัวเขาเอง ถึงแม้เขาล้มละลาย จะล้มละลายกี่ครั้ง เขาก็กลับมารวยใหม่ได้ครับ เพราะเขามีสมองเศรษฐี สามารถสร้างเงินใหม่ได้ ทั้งที่เขาไม่มีตังค์ เริ่มจากศูนย์ก็ได้ครับ และที่น่าสนใจคือคนสำเร็จมาจากโลกอนาคต เพื่อนๆลองจินตนาการ ไม่ใช่อยู่ในโลกโดราเอมอนนะฮะ ถ้าคุณเป็นโดราเอมอน คุณสามารถไปในโลกอดีต แล้วคุณรู้ในโลกปัจจุบันนี้นะฮะ คุณจะรู้เลยครับว่า ซื้อหวยอะไรจะถูก ซื้อที่ดินที่ไหนราคาจะขึ้น ซื้อตึกที่ไหนราคาจะขึ้น คนสำเร็จคือคนที่มาจากโลกอนาคต เขาจะรู้ก่อนครับว่าทำธุรกิจไหนรายได้ขึ้น ทำงานไหนรายได้ดี เขาทำนายถูกครับ ถามว่าคุณจะเป็นโลกอนาคตได้ไหม คุณจะเป็นคนมาจากโลกอนาคตได้ไหม ได้ครับ โดยแบบไหนฮะ คุณไปดูข้อมูลจากต่างประเทศครับ คุณไปดูข้อมูลและคุณจะต้องมีประสบการณ์ครับ ดูเกี่ยวกับเรื่องการทำยังไงให้ธุรกิจสำเร็จ ในรายการของผมไปถ่ายคนสำเร็จจากต่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยยังไม่เคยมี ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณไปหาโลกแห่งอนาคตมาได้ คุณจะรู้ครับว่าเอามาใช้ในประเทศไทยแล้วประสบความสำเร็จครับ ผมทำธุรกิจประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องเสี่ยง เพราะผมสามารถเอาสิ่งที่มาจากโลกอนาคต เอามาใช้ในประเทศไทยครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ในวันนี้ประสบความสำเร็จได้ไงครับ เพราะเขาเอามาจากต่างประเทศ เอาของเจ๋งๆที่ถูกคิดถูกคำนวณมาอย่างยากลำบาก มาผสมกับประเทศไทยทำให้ประสบความสำเร็จครับ เพราะนั้นถามว่าบางอย่างเอามาจากต่างประเทศแล้วไม่สำเร็จมีไหม มีครับ แต่คุณจะมาได้ไง คุณจะมาโดยการคุณจะรู้ประสบการณ์ มันมาจาก sense ครับถามว่า sense มาจากไหน เฮ้ยทำไมคนนี้มี sense ดี ทำไมคนนี้เขาเขาเดาถูก sense มาจากไหน การเดามาจากไหน ความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน คำตอบคือมาจากประสบการณ์นั่นเอง คนที่มีประสบการณ์เคยทำธุรกิจมาเยอะ เขาจะรู้ครับว่าทำแบบไหนและสำเร็จ ทำแบบไหนไม่ควรทำนะ คุณก็สามารถเป็นไปได้ เพราะผมเคยเรียนไม่เก่ง และผมเคยไม่ประสบความสำเร็จ แต่ผมประสบความสำเร็จได้ เพื่อนๆก็ทำได้ครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการรู้ข้อมูลดีๆแบบนี้ ติดตามวิธีการติดตามโดยไม่ให้พลาดโดยการดูข้อมูลหลังจากนี้ครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่าขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่าคุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ